ครับผมก็วันนี้นะครับเรามา ทำครัวกันนะครับวันนี้มีปลาแซลมอน นะครับปลาแซลมอนทอดนะครับ ดูนะครับอันนี้สั่งมานะครับ
วัยรุ่น
นะครับผม ดูนะครับใช้เทคนิคการทอดเหมือนเดิมครับก็คือใส่ แป้งนะครับลงไปในน้ำมันนะครับ มันจะช่วย นะครับ ช่วยไม่ให้ น้ำมันกระเด็นนะครับนี่ดูครับสีสันน่ากินนะครับ ปลาแซลมอนทอดครับผม ลองดูนะครับผมนี่ ใส่ลงไป เสียงเป็นไงครับ เสียงเร้าใจมากครับ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับให้มันเซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวเนื้อมันจะ นั่นนะครับอ๋อนี่ ครับผม หนึ่งห่อนะครับก็จะมีกี่ชิ้นนะครับ2 5 6 7 8มี8ชิ้นนะครับผม นี่ครับผม เราไม่ต้องใช้ไฟแดงนะครับใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายนะครับติดตามได้นะครับในช่อง ครูหน่อง Channel นะครับผมบ๊ายบาย